ค่ะ สำหรับในช่วงแรกนะคะน้องออฟ AF6 นะคะยินดีจะ มาให้ความสุขกับพวกเรานะคะเชิญน้องออฟค่ะ
ครับสวัสดีครับผมออฟ A6 นะครับ พวกเรามาจาก True Academy Fantasia นะครับ
ใครถ่ายคลิปอ่ะ ฝากถ่ายของพี่ด้วยได้ไหมคะสองเพลง แล้วไปแจ๊บที่บ้านคนถ่ายคลิปยังไม่มาเลยขอบคุณค่ะ
ฉากเก่าๆยังจำไว้ในใจ เคยรักเธอยังไง รักเธอดังเดิม ภาพทุกภาพยังตามติดอยู่ไม่หายไป เสียงหัวเราะบนความอ่อนไหว เจ็บปวดรู้ไหมไม่อยากเคลื่อนไหว ไม่อยากจะรักใคร มันยังไม่พร้อมมีใครใช่ไหม จะขอรอเธออย่างเดิม อ่ะใครร้องได้บ้าง อยากกลับมาไหม อยู่ตัวคนเดียวไม่เหลือใคร เหงาเกินไปบ้างไหม เธอรอ อยู่ไม่ไปไหน ปล่อยให้เวลาผ่านฉันไป เพราะลืมเธอไม่ไหว ไม่ได้อยู่ดี สิ่งใหม่ๆไม่เคยให้เข้ามา คนไม่มีเวลาแม้นานเพียงใด แค่พรุ่งนี้วันเดียวที่ตื่นมาหายใจ และเพื่อพร้อมรอเธอต่อไป เหนื่อยรู้ไหมไม่อยากเคลื่อนไหว ไม่อยากจะรักใคร มันยังไม่พร้อมมีใครใช่ไหม จะขอรอเธออย่างเดิม เธออยากกลับมาไหม อยู่ตัวคนเดียวไม่เหลือใคร เหงาเกินไปบ้างไหม เธอ รอ อยู่ไม่ต้องไหน ปล่อยให้เวลาผ่านฉันไป เพร ลืมเธอไม่ไหวไม่ได้อยู่ดี ความทรงจำที่ดีฉันขอให้มันไม่หายไป แต่เธอคงจะลืมเมื่อเธอมีใคร การเวลาอาจมีเงื่อนไข แต่แตกต่างกับใจของฉัน ที่ยังรอเพียงเธอเหมือนเดิม ขอเสียง ให้กับพวกเราที่อยู่ที่นี่ด้วยได้ไหมฮะ ขอบคุณมากครับท่อนนี้นะครับใครร้องได้ช่วยกันนะครับมา ยังรอ อยู่ไม่ไปไหน ปล่อยให้เวลาผ่านฉันไป เพราะลืมเธอไม่ไหวไม่ได้อยู่ดี ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดให้กับพวกเรานะฮะแต่ว่ายังมีอีก2คนนะครับที่มากับผมด้วยก็คือเพื่อนผมเองครับงั้นเดี๋ยวเรา ขอเสียงให้กับพิธีด้วยครับ